คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วย ใครอยู่ตรงนี้ไหม
หม่อมได้พินัยกรรมปลอมของโฉมฉายมาแล้วนี่เป็นหนังสือแสดงเจตจำนงมอบเงิน300 ล้านของหม่อมแม่
ลายเซ็นปลอมพ่อจะทำพินัยกรรมเพิกถอนพินัยกรรมของโฉมฉาย
เกิดอะไรขึ้นคะคุณพ่อคุณแม่ฉันไปไหน
ให้คนพาหนีแล้วจับคุณอาอดิศรเป็นตัวประกัน
แกเฝ้าเอาไว้ให้ดีอย่าให้หนีไปไหนได้ถ้าเกิดว่าฟื้นขึ้นมาแล้วมันทำตัวงี่เง่าก็เอายานี่ให้กิน
วันนี้ดิฉันจัดงานฉลองวัง
ผมขอเรียนชี้แจงผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับ ผมคือ หม่อมเจ้าอิสเรศสุริยการ
ผมปฏิเสธได้ครับ ผมหม่อมหลวงเทพเทวา
ก็ได้แต่หวังคาดหวังและหวังไว้จะไม่เป็นไรนะคำว่าเรา เธอยังมีฉัน ฉันยังมีเธอ เมื่อชีวิตมันคือการเดินทางมันต้องมีที่ผิดพลั้งอาจทำร้ายใจกัน แต่ยินดีจะให้อภัยจะประคองมันไว้อย่างนั้นเพราะว่าฉันรักเธอ จะกอดเธอเอาไว้ และจะยื้อเอาไว้ ไม่ว่าต่อไปจะร้ายหรือดี วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ เรายังคงมีกันถ้าหากในบางครั้งสิ่งที่ฉันคาดหวังอาจดูเหมือนทำร้ายหัวใจเธอฉันขอโทษ ฉันแค่อยากมีเธอนานเท่านาน
ผมขอเรียนชี้แจงผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับ ผมเป็นลุงคุณโฉมฉายหรือไม่ ผมยังไม่ได้สืบ แต่ผมคือ หม่อมเจ้าอิสเรศสุริยการ ผมยืนยันว่าผมยังไม่ตาย และผมขอยืนยันว่า ลูกชายของผม หม่อมราชวงศ์อดิศักดิ์ไม่ได้ขโมยเครื่องทับทิมประจำตระกูล แต่คนที่ขโมยคือ โฉมฉาย ผมมีหลักฐานบางอย่างในขณะนี้มายืนยัน และกำลังรอเอกสารสำคัญ ที่ใครจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ผมไม่ใช่หม่อมเจ้าอิสเรศ
ผมปฏิเสธได้ครับ ผมหม่อมหลวงเทพเทวา เป็นเจ้าของและผู้อำนวยการสำนักงานกฎหมายและจัดการผลประโยชน์หม่อมหลวงเทพเทวา ที่ดูแลด้านกฎหมาย และผลประโยชน์ให้กับบริษัทชั้นนำของเมืองไทย และของตระกูลใหญ่ และเก่าแก่ของประเทศ รวมทั้งตระกูลสุริยการที่ยิ่งใหญ่นี้ด้วย สวัสดีครับ คุณชายอดิศักดิ์ ไม่ทราบว่าท่านผู้อาวุโสท่านนี้มีอะไรมาแอบอ้างว่าเป็นหม่อมเจ้าอิสเรศครับ
เธอรู้ดีว่าฉันคือหม่อมเจ้าอิสเรศ แต่จากคำพูดเมื่อสักครู่นี้แสดงว่าเธอเลือกข้างอื่น ไม่ใช่เลือกข้างความถูกต้อง
หม่อมเจ้าอิสเรศสิ้นชีพิตักษัยไปเมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว ถ้าหากว่าจะมีใครสักคนมาแอบอ้างว่าเป็นท่าน มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ใครจะเชื่อได้ง่ายๆ แค่คำพูดเหรอครับ
คุณลุงมาแอบอ้างแบบนี้ ระวังจะโดนตำรวจจับเหมือนคราวที่แล้วนะคะ คราวนี้ไม่ยอมให้ประกันตัวนะคะ ติดคุกนานนะ
ท่านพ่อไม่ต้องลดตัว หม่อมจัดการเอง
ผมว่าเรามาพิสูจน์กันดีกว่านะครับว่าคุณลุงท่านนี้คือหม่อมเจ้าอิสเรศใช่หรือไม่ ด้วยการพิสูจน์ลายเซ็นครับ เพื่อความยุติธรรม ผมจะให้โอกาสผู้อ้างตัวก่อนครับ เชิญ
คุณโฉมฉายคงจะจำของสองอย่างนี้ได้นะครับ นี่คือนาฬิกาและแหวนของหม่อมเจ้าอิสเรศ ท่านพ่อผม ของทั้งสองอย่างนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดังที่ทุกท่าน ได้เห็นจากภาพถ่ายที่ส่งให้ครับ
ของแค่นี้ ใครจะขโมยมาก็ได้นี่ค่ะ
จริงค่ะ
นี่คือคุณนันทนาสาชนสวัสดิ์วงศ์ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงมากครับ
จริงค่ะ ที่ของเหล่านี้ ขโมยมาแล้วก็แอบอ้างได้ แต่คนที่ขโมย ไม่ใช่คุณลุงท่านนี้ค่ะ แต่เป็นคนรับใช้ในวังที่ขโมยออกมาขาย ตอนที่มีข่าวว่า ท่านชายอิสเรศสิ้น และดิฉัน เป็นคนที่รับซื้อจากทนายคนหนึ่ง และตอนนี้ ทนายคนนั้นก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่า ถูกฆาตกรรม และของสองสิ่งเนี่ย เกือบทำให้ดิฉันต้องเสียชีวิต เพราะเป็นหลักฐาน ที่ใช้มัดการทำชั่วของใครคนหนึ่ง ที่จงใจที่จะกลบเกลื่อน ว่าท่านชายอิสเรศ ยังมีชีวิตอยู่
ขอโทษนะครับ คุณนันทนาเกือบเสียชีวิตยังไงครับ
ถูกรถ10 ล้อชนค่ะ จงใจชน ไม่ใช่อุบัติเหตุ
ขออนุญาตนะครับ เพื่อจบเรื่องนี้ได้เร็วที่สุด ผมว่าเราใช้วิธีการพิสูจน์ตัวตนด้วยลายเซ็นกันนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสดีด้วยนะครับที่เราจะได้ทำกันต่อหน้าพยานที่น่าเชื่อถือ นั่นก็คือพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ เชิญผู้กองดนัย นี่คือร้อยตำรวจเอกดนัยบุญรอดดีเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีความเชี่ยวชาญด้านการพิสูจน์ลายมือที่เก่งที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ยังเป็นที่ยอมรับในต่างประเทศอีกด้วย นี่เป็นพินัยกรรมที่ทำขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2489 ก่อนที่หม่อมเจ้าอิสเรศจะสิ้น คุณโฉมฉายบอกกับผมว่า คุณชายอดิศักดิ์ ได้มาข่มขู่และขู่เข็นเอาฉบับของคุณโฉมฉายไป ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเอาไปให้ใครได้ฝึกลายเซ็นให้เหมือนกับลายเซ็นของหม่อมเจ้าอิสเรศหรือเปล่าครับ เชิญคุณลุงครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้ทราบกันนะครับว่า คุณลุงท่านนี้ คือหม่อมเจ้าอิสเรศหรือไม่ ผมจะให้คุณลุงเซ็น3 ครั้ง และผู้กองดนัยจะตรวจสอบทีละครั้ง เชิญ
ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนครับ
สรุปว่าไม่เหมือนทั้ง3ครั้งเป็นอันจบนะครับ
เดี๋ยวครับ ยังไม่จบ ใจเย็นๆครับ นี่คือลายเซ็นของหม่อมเจ้าอิสเรศท่านพ่อผม ที่เซ็นไว้ในหนังสือแสดงเจตจำนงของหม่อมแม่ผม ขอเชิญผู้กองดนัย ตรวจลายเซ็นนี้ เทียบกับลายเซ็นที่ท่านพ่อผมเซ็นเมื่อสักครู่ได้เลยครับ
คุณชายเตรียมเอกสารมาแบบนี้ ลายเซ็นมันก็ต้องเหมือนสิครับ <laughs> ลงทุนมากเลย แต่ว่า เอกสารฉบับนี้มันเป็นสำเนานะครับ จะตกแต่งปลอมแปลงยังไงมันก็ได้
ขอเชิญคุณธีระตัวแทนจากทางธนาคารครับ
นี่เป็นเอกสารฉบับจริงนะครับ
ขอมาให้คุณโฉมฉายกับผมตรวจสอบดูหน่อยครับเชิญ
ยังให้ไม่ได้ครับ นี่เป็นเอกสารสำคัญมีเพียงฉบับเดียว ผมจะไม่เสี่ยง พวกคุณจะได้ดูเอกสารนี้ ในวันพิสูจน์ตัวตนของท่านพ่อครั้งต่อไป โดยมีตัวแทนจากทางวัง ร่วมตรวจสอบด้วยเท่านั้น
ไม่ทราบว่าหนังสือแสดงเจตจำนง ทำขึ้นเมื่อปีพ.ศ.อะไรครับ
2490 ครับ
แต่พินัยกรรมทำขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2489 ทำก่อนครับ
ทำก่อนทำหลังไม่ใช่ประเด็นครับ เรื่องสำคัญมันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนทำ
ผมจะไม่สรุปให้เป็นการทำร้ายจิตใจพวกคุณนะครับว่า <laughs> ไอ้ลายเซ็นบนหนังสือแสดงเจตจำนงนั้นมันปลอมโดยคนที่อยากจะฮุบเงิน300 ล้าน หรือว่า ลายเซ็นบนหนังสือแสดงเจตจำนงนี้ อาจจะเป็นลายเซ็น ของหม่อมเจ้าอิสราเอลตัวจริง ก็ได้ แต่ คุณลุงท่านนี้ณปัจจุบันคนนี้สิครับ ที่ไม่ใช่ตัวจริง
ผมยังมีอีกหนึ่งคำถามครับ คุณชมชาย หม่อมราชวงศ์อดิศรสามีคุณหายไปไหนครับทำไมวันนี้ก็ถึงไม่มางานวันนี้ด้วย